ท่านผู้ชมครับเรื่อง ปลาหมอคางดำ วันนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะ รองศาสตราจารย์ดรอภินันท์สุวรรณรักษ์ท่านเป็นอาจารย์จากคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ แสดงความห่วงใยเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันแพร่ระบาดไปมากแล้วมันทนมากมันอยู่ได้หลายน้ำนะน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำเน่านะอยู่ได้หลายน้ำ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วแล้ว สิ่งที่อาจารย์ท่านนี้กังวลก็คือว่า เอ่อ เกรงว่าต่อไปนี่นะมันจะยึดพื้นที่แม่น้ำและแหล่งน้ำทั่วประเทศ
นะครับตลอดทั้ง ทั้งลำน้ำใครจะเป็นคน มันทิ้งไปเลยนะครับทุกคนต้องทำอบตทุกคน
ที่น่าเป็นห่วงก็คือห่วงการแพร่พันธุ์ตามธรรมชาติ
อบตทำใครเป็นคนสนับสนุนอบต
อาจจะเคลื่อนตัว
ก็คือ อบจใช่ไหมครับ
นะเคลื่อนตัวจากภาคใต้ขึ้นไปพื้นที่ตอนบนของประเทศ
พวกพวกไอ้พวกอบจสาธารณสุขช่วยได้ไหม
จากพื้นที่
สาธารณสุขช่วยได้มากเลย
ปากแม่น้ำขึ้นไปแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสัก
ก็เอาคนมาดูแลเรื่องของประชาชน
ทีนี้มันก็จะแพร่ระบาดไปทั่ว
เหมือนกันการแข่งขันก็ทำให้เกิดสิ่งที่ดี
อาจไม่นานอาจจะเห็นการขยายพันธุ์มาจนถึงที่
นะครับตลอด ทั้งลำน้ำไทย
ชัยนาทแล้วก็นครสวรรค์ อาจารย์ท่านนี้ก็เลยเคยเลยเสนอว่า
แป๊บ
หากสถานการณ์เกินเยียวยา การใช้ไซยาไนด์อาจเป็นมาตรการสุดท้ายที่จำเป็นต้องมาใช้
เราขึ้น
กำจัดปลาหมอคางดำ
นะครับ กระทรวงศึกษา
วิธีนี้อาจจะดูโหดร้ายแต่ว่าเด็ดขาด
สร้างใครก็คือสร้างคน ฐานทรัพยากรตัวไซยาไนด์เมื่อไหร่เจอ
เอาลองฟังอาจารย์ท่านนี้อธิบายดูนะ
สูญสลายไป หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยจัดการเลยไหมลงไซยาไนด์เลยทั้งลุ่มน้ำนี่เลยแล้วค่อยค่อยฟื้นฟูกันใหม่ ได้ไหมได้ครับได้พยายามคือทุกคนจริงๆเป็นกำลังเป็นกำลังความคิดของทุกคนคนไทยที่มาช่วยกันนะครับว่าจะหาทางออกกันพยายามหาทางออกกันเออมันได้ไหมได้โหดไปนิดนึงโหดแต่ทำได้นะ ถ้าเกิดว่าเราจัดการบล็อกมันให้ดี รู้ว่าตำแหน่งนี้มันสิ้นสุดแล้วไม่มีแล้วบล็อกมันเลยนะครับโดยเฉพาะทางต้นน้ำน้ำมันไหลจากบนลงล่างอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ลงมาถึงปลายน้ำยอมเลยตรงนี้ข้างล่างตรงนี้พลึบเลย นะครับแล้วก็เก็บขึ้นมาขึ้นมาปลาไทยบางส่วนก็ถูกไปด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาในช่วงที่มีจำนวนปลาพวกนี้เยอะๆนะครับแต่ว่าต้องใช้ไซยาไนด์จำนวนเท่าไหร่ก็ ต้องคำนวณกลับละว่าเราต้องใช้พื้นไซยาไนด์จำนวนเท่าไหร่ลงไปนะครับตายไปแล้วค่อยกลับมาเติมปลาไทยใหม่อันนี้จะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งเหมือนกันมันเป็นสารธรรมชาติไซยาไนด์มีในในมะม่วงมะม่วงที่เราวางไว้นานๆที่มันกำลังเน่าดมดู มันคือไซยาไนด์นะมันคือพวกนี้มันก็ได้กลิ่นเลยแหละครับใน มันมันเทศนะครับมันสำปะหลังก็มีไซยาไนด์สูงใบมันใบมันสำปะหลังก็มีไซยาไนด์สูงเราเอามากินได้ไหมเรามากินได้เมื่อโดนความร้อนมันก็ระเหยขึ้นไปก็กินได้ครับ
จะต้องมีการวางแผนอะไรให้มันชัดเจนใช่ไหม
สำคัญ สำคัญครับก็คือการที่ต้อง วางแผนคนเนาะอย่าไปยุ่งกับมันก่อนในขณะนี้วางแผนเรื่องระยะเวลาวางแผนเรื่องปริมาณที่จะใส่ลงไปที่เหมาะสมอันนี้ต้องเอาคนที่มีความรู้นะครับที่มีความเข้าใจและทำ
นี่เห็นไหมฮะ เหมือนกับอาจารย์ท่านนี้บอกว่าถ้ามันระบาดมากๆต้องใช้ไซยาไนด์แต่ว่าก็ต้องบล็อกพื้นที่เอาไว้ด้วย
อืม
ว่าจะใช้ในพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไง นี่นะฮะ ใช้ไซยาไนด์บอกว่า
ง่าย
โครงสร้างทางเคมีของไซยาไนด์เป็นประจุลบ
การบริหารจัดการ
พบได้ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ตอนไหน
และไม่มีการตกค้าง
มันออกซะ
เพียงแต่จะต้องมีการศึกษาเรื่องปริมาณที่เหมาะสม
นะครับก็น่าจะเป็นเป็นหนทางในการที่จะบริหาร
กับพื้นที่แหล่งน้ำและระยะเวลาปลอดภัย
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
แล้วพอใช้ไซยาไนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เวลา การเดิม
แล้วก็ค่อยปล่อยปลาพันธุ์ไทยลงไป
เป็นทั้งแม่น้ำ
นี่นะครับ ให้พาพันธุ์ไทยลงไปเยอะๆแต่ถึงตอนนั้นต้องต้องดูก่อนว่าเอ่อไม่มีไซยาไนด์ปนเปื้อนอยู่ในน้ำแล้ว
แล้วการลอย เข้าไปในน้ำไข่
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะฮะ
นะครับ
อย่างอาจารย์อ๊อดอาจารย์วิริชัยพุทธวงศ์ จากม.เกษตรนะครับบอกว่าอันนี้ผมไม่เห็นด้วยที่จะใช้ไซยาไนด์เพราะว่ามันเสี่ยง จะเกิดผลกระทบกับด้านอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทบกับมนุษย์ นะครับ
อืม
เสนอให้ใช้สารโพแทสเซียมไซยาไนด์ นะครับในการจัดการกับ ปลาหมอคางดำนะฮะอาจารย์คิดว่า ยังไม่เหมาะยังไม่ควรที่จะใช้วิธีนี้นะครับถือว่าเป็นวิธีสุดท้ายที่หมดหนทางแล้วนะฮะถึงจะมาใช้ สารไซยาไนด์นะครับคือไซยาไนด์เนี่ยมันจะไปจับกับ เหล็กนะที่อยู่ใน เม็ดเลือดแดงนะฮะปลาก็มีเลือดสีแดงเช่นกันก็จะทำให้ เวลา ปลาจะเรียกแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนโดยการผ่านน้ำเข้าไปที่เหงือกเนี่ย ออกซิเจนจะไม่สามารถจับกับ เลือดนะฮะของปลาได้ก็ทำให้ปลาเสียชีวิตแต่ว่า มันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ตัวไซยาไนด์ที่แตกตัวเป็นประจุลบเนี่ยมันก็จะจับกับ เลือดที่อยู่ในปลานั่นแหละเพราะนั้นมันก็คือตกค้างอยู่ในปลา นะครับถ้ามีประชาชนเอาไปกิน ก็ได้รับไซยาไนด์ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น วิธีนี้ยังไม่ควรนะฮะเท่าเท่าที่เห็นในต่างประเทศเนี่ยที่เขาใช้กันหนักๆปริมาณปลาเอเลี่ยนเยอะๆเนี่ยเขาก็ใช้ไฟช็อตนะครับแล้วก็ใช้การกำจัดแบบอื่นนะฮะตอนนี้กรมประมงก็ใช้อวนรุนนะฮะก็สามารถกำจัดได้เยอะแล้วก็ช่วยกันบริโภค
อืมอืมดูแล้วเนี่ยพอพอมันมีคำว่าไซยาไนด์เนี่ยมันรู้สึกอันตราย
ใช่
ใช่ไหม
อืม
แล้วความอันตรายของไซยาไนด์เนี่ยบางทีมันอาจจะควบคุมไม่ได้
อืม
เพราะมันแพร่ไปเยอะนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย